พี่พัดพัดลงให้ร้อยหนึ่งครับ
โอ้โหเอาเลยเว้ย
เฮ้ยได้ว่ะ
ไม่ได้เลยไม่เป็นไร
รอบนี้เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะแบบมาด้วยความอยากตีอ่ะ
เฮ้ยสวยว่ะ
ตายนะสวย
โอ้สวย สวยครับครับไม่ไหวไม่ไหวกล้องมา
แล้วดูยืนอย่างยากเลยเนี่ย
น้ำอีกไหมเนี่ย
เฮ้ย
พอแล้วพอแล้ว
โอ้โหพัดพาพัดพาแล้วพี่โอ้โห
เล่าหน่อยครับเล่าหน่อยเหตุการณ์เป็นยังไง
โอ้โหเหตุการณ์วันนี้มันถือว่ามันเป็นหนังชีวิตตั้งแต่ driver ออกมาก็ไปเกือบปิ่มน้ำฝั่งนู้น แล้วพอกลับ
สองปุ๊บ
เข้ามาปุ๊บติดต้นไม้
ติดต้นไม้ปุ๊บ
ปุ๊บตกน้ำ
โอเค
ตกน้ำเอาขึ้นมาตกอีกตกอีกตกนึงตกเสร็จปุ๊บชิปมาขึ้นมานี่ข้างซ้าย
เรียบร้อยแล้วเข้ามาเป็นไง
ชิปชึก ชิปชึกเสร็จแล้วพัดมาเลย
เลยอีก
ทะลุพัดกลับไปฟัดบักหลุมออกมาอีกโอ้โหเฮีย ใครที่คุณคิดว่าชีวิตคุณแย่แย่แล้วเนี่ยคุณมาตีกอล์ฟชีวิตคุณจะแย่กว่าเดิมผมบอกเลย
เออ
ร่มสวยมากครับผมเป็นร่มสองคันสีขาวที่ค่อนข้างสวยมากทุกคน
สีฟ้าค่ะสีฟ้าค่ะสีฟ้าค่ะ
โอ้โหน้ำดิ่งเลยว่ะนิดเดียวถึงแล้วนะ
เฮ้ยพี่เชนสวยงามพี่ไม่ถึง
โอ้ย โอ้สวยมาก
โอ้ย
พี่พัดพัดลงให้ร้อยหนึ่งครับ
โอ้โหเอาเลยเว้ย
เฮ้ยได้ว่ะ
ไม่ได้เลยไม่เป็นไรโอ้ย เต็มหลุม แต่ไม่ต้องเอาจริง
ลงร้อยหนึ่งไม่ลงร้อยหนึ่ง
กลางหลุมเลย
พอแล้วไม่มีตังค์แล้ว
ได้ครับได้ครับสนุกครับ ถ่ายรูปกันหน่อยไหมครับพวกเรา
มามามา กลายกลายเป็นว่ากลายเป็นว่าเล็กคาซี่เฉยเลย งงเลย
หลายๆคนบอกว่าสนามนี้ค่อนข้างจะยาก
มันตีดีๆอะไรแบบนี้แบบโปรตีนอะไรแบบเนี้ยไม่เดี๋ยวไม่มีเพื่อนนะ
ยากแต่ว่าทุกคนก็ดูสนุกสนานกันนะคะวันนี้ มาเต็มมากคิดว่าครึ่งห้องจะต้องได้ของรางวัลนะคะเยอะกว่าครั้งแรกมากๆเลย
ครับผม
ได้ของเลยครับเขาแจกคนโคตรเยอะเลยใครไม่ได้ถือว่าสวยให้ผมสวยเนี่ย
และผู้ที่รับรางวัลตีไกลหลุมสิบเอ็ดค่ะคุณเดียค่ะ
รางวัลต่อไปเป็น Carnival Golf Stand Bag มูลค่า แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะนี่เลย สีสันสวยงามมากๆแปดทับหนึ่งคุณสุภวิทย์ ลุ้นตั้งแต่รางวัลแรกและรางวัลสุดท้าย
สุดยอดมาก
รุ่นนี้นะครับยังไม่มีขายใน Carnival นะฮะยังไม่มีขายนะครับใครได้ไปที่แบบโคตรเท่ โคตรเท่คุณนิรินทร์ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ